อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
ฆ้องกบ หรือมโหระทึกทำด้วยทองสำริด หาดูยากนะฮะ ของโบราณนี่ นี่มี อยู่ในวัด มา มาดูมาชมได้เลยนะฮะเนี่ย ของกบ ทองสำริด ดูนะฮะ ของวัดนะฮะเขา ให้ชม ของกบ หรือ มโหระทึกทำด้วยทองสำริด นี่ฮะทองสำริดนะ เป็นของโบราณนะฮะ อยู่ในวัด นี่ฮะนี่นี่ตัวกบนะฮะเนี่ย นี่นะตัวกบเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยสามตัวเนี่ยกบเนี่ย กบคว่ำกันอยู่เนี่ย นี่ มีชื่อมา ชื่อไปมีที่มาที่ไปเลยตั้งชื่อว่าฆ้องกบ นี่นะตัวกบ นี่นะกบ นี่กบกบ นี่ นี่กบ นี่นี่ก็กบนี่ก็กบนี่ก็กบนี่ สี่มุมเลยนะฮะเนี่ยฆ้องกบนะ นี่เป็นทองสำริดอ่ะ ของวัดอ่ะ เขาให้ ให้คนเข้าชมอ่ะเนี่ย นี่กบนะนี่นี่กบกบ นี่กบกบ กบค่อมกัน เนี่ย นี่นะฮะนี่กบนะเนี่ย เป็นที่มาที่ไปของฆ้องกบ เนี่ยเขาทำลวดลายเลยเนี่ยเนี่ย